การมีธุรกิจเป็นของตัวเองถือว่าเป็นความใฝ่ฝันของหลาย ๆ คนค่ะ แต่เรียกได้ว่าไม่ง่ายนักที่จะเริ่มต้น เพราะว่าหลาย ๆ คนก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มทำธุรกิจอะไรดี จึงเป็นที่มาของการทำธุรกิจ friendshine ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสของหลาย ๆ คนที่จะมาเริ่มลงทุน แล้ววันนี้ค่ะชั่วโมงธุรกิจ Insight ก็จะพามาพูดคุยกับทางด้านสมาคมเฟรนไชส์ไทยคุณสมจิตลิขิตสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องถามก่อนนะคะว่าเราได้ยินคำว่า friendshine เนี่ยมานานแล้ว โอกาสในการเติบโตทางธุรกิจประเภทนี้เนี่ยในประเทศไทยมีมากน้อยแค่ไหนอะคะ
การเติบโตของธุรกิจ friendshine นะคะจะต้องแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มบริษัทผู้ขาย friendshine นะคะอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มผู้ซื้อ friendshine ไปทำนะคะในด้านของผู้ซื้อ friendshine ไปทำเนี่ยโอกาสการเติบโตเนี่ยสูงมากแต่ละปีเนี่ยจะมีคนอยากจะทำธุรกิจแล้วก็เข้ามาซื้อธุรกิจ friendshine เนี่ย ประมาณเติบโตปีละประมาณมากกว่า 25% แต่ในอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มของผู้ขาย friendshine เนี่ยนะคะการเติบโตเนี่ยจะน้อยกว่าในกลุ่มของผู้ซื้อ friendshine ปีหนึ่งในปีหนึ่งเนี่ยจะมีบริษัทที่เปิดขาย friendshine เนี่ย ไม่เกิน 10% นะคะคนที่เข้ามาทำธุรกิจ friendshine เนี่ยนะคะมันจะมีหลายระดับนะคะ บางระดับก็เป็นเรียกว่าธุรกิจ friendshine ที่มีแบรนด์นะคะอย่าง 7-Eleven Chester Grill Pizza Company Seven Sense พวกนี้ก็จะเป็นระดับที่จะต้องใช้เงินลงทุนเยอะนิดนึงนะคะนอกจากนั้นก็มีระดับกลางๆระดับกลางๆนี่จะเป็นธุรกิจพวกการศึกษา อย่างเช่น Quality Kids โรงเรียนสอนภาษาต่างๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็น friendshine กันนะคะส่วนระดับเล็กๆก็จะเป็นอย่างเช่นพวกร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนำชัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีหลายระดับเพราะนั้นเนี่ยคนที่จะคิดเข้ามาทำธุรกิจเนี้ยก็ต้องมองกำลังทรัพย์ของตัวเองก่อนว่าเราอยู่ในกลุ่มธุรกิจไหนคะนอกจากนั้นก็จะมาหาข้อมูลอย่างเช่นอย่างงานโอกาสธุรกิจ friendshine ที่จะจัดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีข้อมูลเรียกว่าเยอะมากสำหรับคนที่อยากต้องการมองหาการทำธุรกิจนะคะค่ะ
คือนอกจากว่าจะมองทุนทรัพย์ของเราแล้ว หลังจากนี้ก็ควรจะศึกษาอะไรเพิ่มเติมไหมอะคะ
ค่ะนอกจากการมีข้อมูลแล้วเนี่ยนะคะเราก็ต้องเรียกว่าเก็บข้อมูลในธุรกิจที่เราสนใจนะคะวิธีการที่จะตัดสินใจเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องยากนะคะอันนี้หลายๆคน จะพูดอยู่เสมอนะคะบางคน คือลักษณะของคนไทยเนี่ยเวลาจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยมีการเรียกว่าศึกษาวิจัยไม่มีเลยเอาความรู้สึกเป็นหลัก
ค่ะ อยากทำ
ใช่ค่ะไม่ใช่ จริงๆแล้วถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะต้อง ง่ายๆคือเราต้องไปดูคนที่เขามีอยู่ก่อนแล้วนะคะสมมติว่าเราสนใจจะทำก๋วยเตี๋ยวหรือไอศครีมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะต้องไปดูว่า ร้านที่เปิดแบบเนี้ยสัก 10 คนเนี่ยเขาประสบความสำเร็จกันกี่คน แล้วถ้าเราไปถาม 10 คนประสบความสำเร็จ 2 คนก็ถือว่าไม่ดีถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิน 5 โอเคเราก็พอที่จะประมาณได้ว่า ก็ใช้ได้ แต่เราไปถามมีอยู่10 บริษัทมีอยู่ 10 ร้านที่เปิดนะ 9 แห่งเนี่ยดีหมดไม่ดี 1 แห่ง อันนี้เราก็ถือว่าเราควรที่จะทำธุรกิจนี้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยวิธีการเนี่ยก็คือไม่ยากเราต้องไปศึกษาธุรกิจที่เปิดอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องตัดสินใจเองว่าทำแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาดีหรือไม่ดีนะคะ ก็เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้
ตรงนี้เราจะมองยังไงว่าธุรกิจนั้นๆนี่น่าเชื่อถืออะค่ะเราต้องพึ่งพาอย่างทางสมาคมนี่รับมีการให้ปรึกษาด้วยใช่ไหมคะ
ขั้นแรกเนี่ยเรื่องข้อมูลก็จะมีส่วนอยู่แล้ว เรื่องอายุธุรกิจเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ ถ้าเรารู้ว่าบริษัทนี้เปิดมาสมมติว่าเปิดมา1 ปี มันก็ จะสู้บริษัทที่เปิด 10 ปีไม่ได้นะคะ ข้อที่2เนี่ยก็คือว่า ความเรียกว่าการทำการตลาดก็มีความสำคัญ ถ้าบริษัทนั้นแบบมีแบรนด์ก็เป็นอะไรที่น่าเลือกกว่าแบรนด์ที่ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คงจะมีวิธีการเลือก นะคะทางสมาคมเนี่ย ก็จะมีข้อมูลที่จะแนะนำนะคะว่า ควรจะมีวิธีการเลือกยังไงควรจะมีคำถามอะไรบ้าง มีประวัติของแต่บริษัทไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีข้อมูลเหล่านี้อยู่ค่ะ
อย่างในปีนี้ค่ะทิศทางที่หลายๆฝ่ายเริ่มบอกว่าเศรษฐกิจเริ่มมีการฟื้นตัวดีขึ้นนะคะคุณ
ค่ะ
มองว่ามีการธุรกิจ friendshine มีการพัฒนาตัวเองมีการออกธุรกิจแบบแปลกๆมาตอบรับยังไงบ้างอะคะ
ค่ะอย่างปีนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ เพราะนั้นเนี่ยความจริงการที่เกิดธุรกิจเนี่ยคงไม่ใช่ที่ตัวเรา คือเราอยากจะกระตุ้นให้มีธุรกิจที่ดีของคนไทยเนี่ยมาเกิดขึ้นมาเป็น friendshine ให้เยอะขึ้น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างธุรกิจขยะวงพาณิชย์เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวอย่างของธุรกิจสร้างสรรค์นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจเนี่ยเมื่อออกไปสู่เรียกว่าพอขายไอเดียให้กับใครเนี่ยทุกคนก็ให้กับการสนับสนุน นอกจากเป็นการ ช่วยเรื่องสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ยยังเอามาทำหากินได้
เรียกได้ว่าคำแนะนำจากทางที่ปรึกษาสมาคมเฟรนไชส์ไทยก็คือว่าถ้าเกิดสำหรับผู้ประกอบการที่มีธุรกิจอยู่แล้วก็น่าจะอยู่ในธุรกิจนั้นๆนานพอสมควรเพื่อที่จะต่อยอดไปอีกแต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะมาลงทุนเนี่ยก็น่าจะมองธุรกิจ friendshine ที่มีอยู่ด้วยการดูอายุของเขาดูว่ามีชื่อเสียงมากพอสมควรใช่ไหมคะ
ค่ะเราก็ต้องที่สำคัญคือต้องไปศึกษาตลาดค่ะว่าคนที่ก็เปิดไปแล้วเนี่ยทำแล้วดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะระบบธุรกิจ friendshine เนี่ยมันเหมือนตอบสนองเหมือนสนองความต้องการของมนุษย์นะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะแล้วก็ทุกคนก็อยากจะขยายกิจการ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตของธุรกิจ friendshine เนี่ยจะ มีตลอดไป เพราะว่าด้วย เรียกว่ามันเป็นวิธีการที่ดีสำหรับการทำธุรกิจนะคะก็คิดว่า มันจะมีการเติบโตต่อไปแต่ว่าจะเร็วหรือไม่เร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนของสมาคมเองหรือภาครัฐที่มาช่วยกันผลักดันอะไรพวกนี้นะคะหลายๆสมาคมเนี่ยหลายๆหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยถ้าช่วยกันผลักดันก็คิดว่าน่าจะทำให้การเติบโตเนี่ยไม่ใช่เร็วอย่างเดียวนะมีความมั่นคงด้วยนะคะ
ก็ถือว่าการมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ยังไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปนะคะถ้าเกิดว่ามีการศึกษาที่ดีแล้วก็หาแหล่งข้อมูลการลงทุนที่ดีด้วยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสมจิตลิขิตสถาพรมากๆค่ะ